สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ M Sky พาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะมา นำลูกค้านะครับ มาเที่ยววัดศรีดารามนะครับอำเภอทุ่งฝนนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นวัดใหม่นะครับ ที่มีความสวยงามมากเลยครับ นี่ครับจะให้ชมดูบรรยากาศนะครับ นี่เจอพญานาคองค์ใหญ่นะครับ ตรงนี้สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่อยู่ในน้ำนะครับ เดี๋ยวดูลำตัวของท่านนะครับ ยาวมากใหญ่มากครับ สวยงด สวยงดงามมาก นะครับ ลำตัวก็จะทอดลงไปในน้ำนะครับเนี่ย ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลย เราลงไปดูอุโมงค์นะครับ ตรงนี้มีถ้ำด้วยครับ
อืม
นี่ก็จะมีทางเดินนะครับ เราเป็นลอดท้องนะฮะ นี่เราอยู่ที่ใต้ฐานแล้วนะฮะ
โอ้
จะมีถ้ำ
ข้างนี้
อธิษฐานจิต ได้หนึ่งเกล็ดนะครับ พอไปดูในถ้ำนะครับ
มานี่
โอเค
เสร็จใหม่เนาะใช่ไหม
ครับผม เพิ่งทำเสร็จครับ เป็นวัดใหม่นะครับ วัดศรีดาราม
ใหม่เออ
อยู่ที่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีนะครับ
อืม
ออกทางนี้ไปย้อนไปทางนู้นนะคะ แล้วก็ทำน้ำตรงน้ำตกไหลดีมาก
นี่คือบรรยากาศนะครับ ทอดลงไปในน้ำเลยนะฮะอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็นวัด
เออนกยกแล้ว นี่ยกแล้วไป มานั่งไว้ลง
ท้องฟ้าสวยงามเลย อันนี้เป็นสีเมฆ เป็นก้อนเมฆแล้ว <laughs> ดูในรูปอย่างสวยมากเลยในกล้อง
สุดยอดเลย ใช่ค่ะสวยจริงๆเนาะ
ดู นี่ครับบรรยากาศวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับพรุ่งนี้หวยออกครับคนก็มาขอหวยกัน หนาแน่นเลยฮะ นี่คือบริเวณวัดนะครับ สวยมากครับ โอเคเราจบเพียงแค่นี้นะครับผม